สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พง Channel
คุณนภาโด
วันนี้ จะเดินทางอีกแล้วนะครับ ไป อุดรธานี
ขอบคุณนะคะ
ไปที่คำชะโนดนะครับ
น้ำหลากลา
สมาชิกในรถยกเสียงท้าทายหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปเที่ยว
อืม
สวัสดีค่ะส
กันค่ะ
วันนี้มาสี่คน
วัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เหมือนเดิม
คำชะโนดก็
ครับ
อืม
โอเค
เป็นตะลุปอร่อยอร่อยนะคะ
ยังไงก็กด ติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่องใหม่ เดินทางต่อครับ
อันนี้มีแถม
ตอนนี้อยู่ระหว่างทางก็มาถึงพรรณนาบุรีนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนคร นะทำด้วย ทรง มันจะเป็นทรงจีนนะครับ ทรงจีนทำด้วยสังกะสี ให้เพื่อนๆดู ครับรูปทรง อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ มาแต่เช้านักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยมี เป็นศูนย์โอท็อปด้วยนะครับ จะเข้ามาระหว่าง พังโคนนะครับเลยพังโคนมานิดนึง เกือบถึงสว่าง นะแล้วทำด้วยสังกะสีทั้งหมดเลยครับ ไม่มีกระเบื้อง เอาเร็วๆ หันมาหน่อย
สวัสดีค่ะพรรณนาบุรีแล้วนะคะ
วัฒนาบุรีครับ
พรรณบุรี เที่ยวอีกหนึ่งวันค่ะ
เที่ยวอีกหนึ่งวันพาเลาะ
พาเลาะค่ะ
อันนี้สระ
เลาะเลาะกัน
สระน้ำอโนดาตวะ ให้ดูบริเวณ พรรณนาบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม กาแฟ มีที่นั่ง สำรองมีสระน้ำ จะให้ดู บรรยากาศตอนเช้านะครับ มันยังไม่ถึงเที่ยง แต่นี้ก็ มาให้ดู ข้างในนะฮะ เราจะมาอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนร้านอาหาร มีทางเดินนะครับ มีทางเดินขึ้นมา จากลานสระน้ำ ลงมาเข้าทางนี้ ไปต่อ มีมะละกอด้วย อันนี้ต้นตาลนะครับ ต้นตาล ทางเดิน
อันนี้เอื้องใช่ไหม
ไม่รู้ดอกอะไร
ดอกเอื้อง
ดอกเอื้องเหรอ
เอื้อง
สวยมาก แต่แดดร้อนหน่อย เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตามทางเดิน จะมีร่มให้ระหว่างทาง ทางเดินจุด
อันนั้นจะเป็นฝั่งคาเฟ่
ฝั่งนี้ฝั่งไหนฮะ
อันนี้จะเป็นร้านอาหารค่ะโซนนี้นะ
อ๋อ ฝั่งร้านอาหาร
ค่ะ
ขอบคุณครับ โซนร้านอาหารนะครับ ฝั่งนี้
ไหนหน่อย ในห้อยทมิน
ตรงนี้เป็นโซนอาหารนะครับ โซนอาหารนั่ง จะมีดนตรีสด เสียดาย ไมค์เราไม่ ได้พกมานะครับ นี่เป็นศาลา นั่งรับประทานอาหาร
มีดอกเอื้องนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้คือต้นตาลต้นต้นตาลแบบ ดึกดำบรรพ์ ต้นตาลที่โอ้ เป็นคนก่อนสมัยดึกดำ อันนี้เอื้อง
นี่ดอกเอื้องใช่ไหม
ดอกเอื้องใช่ สวยมากค่ะ น่าเที่ยวมากค่ะเพื่อนๆ อยากให้มาเที่ยวนะคะ
สองคนไปถึงนู่นแล้ว เดินต่อไป
ไม่ไปแล้วเราไป
มาเนี่ยมานี่เรามานี่ เดินย้อนกลับ ตรงนี้คือทางออกแล้วนะครับ คือมีจุดมาทางออก น้ำสีเขียวมรกต สวยมาก ตอนนี้เราก็ได้มาถึงทางออกเรียบร้อย นะครับ ทางออกของ เราเดินไปวนรอบแล้วนะครับ แล้วก็นี่มาเจอทางออก นี่คือเป็นลานจอดรถ
พนาบุรีนะคะ
พนาบุรีค่ะ
พนาบุรีนะคะ
ปิดคลิปหน่อย
สุดยอดเลยนะคะ
ปิดคลิปหน่อย
อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวค่ะ สวย น่าเที่ยวมากค่ะ
ครับ
บรรยากาศดีมากๆค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ มาเที่ยวกันนะคะ
โอเค ไปต่อ